อ่ะโอเคนะครับ ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา O Zero Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Honkai Star Rail นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เราก็จะมาทำพิธีกรรมเหมือนเดิมนะ เอ้ยไม่พิธีกรรมเลยเรียกว่าเราก็จะมาเปิดกาชากันเช่นเคยนะครับ ซึ่งตู้ของเจเจก็เข้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้ามาประมาณวันสองวันนี่แหละ เอ้ยวันสองวันใช่ได้ประมาณวันสองวันผมไม่ได้เปิดช่วงวันแรกนะ เพราะว่าไม่ว่างเล่นเลยเพราะช่วงนี้ติดแต่ ZenlessZoneZero ก็เลยไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่น Honkai Star Rail แต่ซึ่งวันนี้ผมก็เตรียมตั๋วกาชามาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใบนะครับเพื่อเปิดเจเจกับตัวของไลโคนเจนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราต้องใช้การมูเตลูก่อนอันดับแรก เราจะเอาโทปาสมา อ่า เราจะเอาโทปาสมาก่อน เราจะเอาน้องโทปาสมานะครับ หลังจากนั้น ผมก็จะเปิดสิ่งมงคลของ อ่า ไอ ดี ผมนั่นก็คือนี่เลยครับ อ่าอยู่ไหนนะนี่เลยครับ เสามงคลตาเจ้าแม่ฟูเสียน แล้วก็ตัวของมงคลก็คือชิงเชนะ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แหละในการเพิ่มโชคเพิ่มลาภโอเค เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้แหละ อืมไว้ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค มา เรามากดกันเลยดีกว่า ผมอยากรู้กัน ร้อยสามสิบเก้าโลจะได้ไหม ซึ่งในตัวของตู้นะครับ หลังจากเปิดน้องไฟฟลายไปแล้ว ผมก็กดไปประมาณเท่าไหร่วะ เดี๋ยวขอนับก่อน อ๋อสามสิบสี่สิบอ่ะ อ่าสี่สิบเก้าโล มา เรากดทีละสิบ สิบโลแรก let's go มาเลยไหม จบจบเลยไหมเจ๊ โอ้โห เงียบ ก็จะกลายเป็น ห้าสิบเก้าโล โอเค โอเค อันนี้ผมน่าจะสิบเลยเพราะว่าแมงสาบมันเยอะ น่าจะตัวที่ผมมีแล้วล่ะ โอ้โห แอซ่าตัวเดียวเองเหรอเก้าอ่ะ หกสิบเก้าไป โอ้ไม่มาว่ะคนดูหกสิบเก้าอ่า ถ้าเจ๊หลุดนี่ผมหมดตัวจริงนะเนี่ยเจ๊ โอเค คิดนะครับ โอ้โห ได้อันเดียวเอง โอ้โหคิดได้เลยคูณด้วย โอ้โห ไม่ดีเลย โอเค อันเนี้ยเจ็ดสิบเก้าน่าจะประมาณเจ็ดสิบเก้าแหละ เมื่อกี้สี่สิบเก้าโอเค เจ็ดสิบเก้านะ let's go เจ๊เจ็ดมา เจ้าแม่ภูเสียนก็มีแล้วโทปาก็ยืนแล้ว ออกเถอะ อย่ารุนเลขอร้อง มาแล้ว สิงห์ทอง เฮ้ย เฮ้ย โลแรกเลยเปล่า อุ้ย ยังก่อนเจ็ดสิบโอเค อันนี้เป็นหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองแอตตาว่ะเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกโอ้โหเจ็ดเจ็ดเฮ้ยเหี้ยมันลึกจังวะเจ็ดแปดโอ้ยเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดโอ้ยเหี้ยฮีเวนโกโอ้เอ เรียบร้อยว่ะคนดู เชื่อไหมหลุดเลท อ่า โห โอเค ผมหลุดเลทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมแคปไปก่อน เป็น Discord แก๊งเพื่อนนะครับ โอเค เชี่ยหลุดว่ะเจ็ดเก้าอ่ะ ผมก็ เชื่อให้ผมไปต่อเดี๋ยวปะวะ อืม อ่า ไปต่อไปไปไปต่อไป เดี๋ยวคลิปมันสั้น ว่าอันนี้ก็เปิดต่อโหแล้วแม่งหลุดเจ็ดเก้าด้วย อย่างสิ้นเลย ไปอีกสิบโลป่ะ มาเจ๊เจดรอบเนี้ย มาเร็วๆหน่อยนอ ไม่มา โหโอเคสอง เดี๋ยวผม โห แม่งนะ อ่ะ นี่ก็ยี่สิบโล มาเลยเปล่าโหไม่มาว่ะยี่สิบโล โอ้ยเหมือนฮินิโกะปัญญาเหมือนกันเลยนะตอนนั้นอ่ะ มีความรู้สึกแบบปัญญาเลยอ่ะ โอ้โห อ่ะสิบมาเลยไหมเจ๊สามสิบอ่ะ โอ้โหเจ๊เล่นตัวว่ะที่ผมไม่เหลือไปเปิดไลโคนเจ๊แล้วเนี่ย โอ้โหตู้นี้ผมสาหัสจริงว่ะสาหัสสกันเลยว่ะคนดู สี่สิบไป มาเลยไหมโอ้โหสี่สิบก็ยังไม่มาโอ้โหลึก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 เลย โอ้โหสี่สิบลึกจัด โอ้โหสี่สิบว่ะคนดูเฉยอ่ะสิบไปห้าสิบไป ห้าสิบ โอ้โหห้าสิบก็ยังไม่ออก ลึกจัด จัด โอ้โหห้าสิบก็ยังไม่ออก อืมโอ้โหได้ฮุกด้วยไม่ฮุกมีตู้นี้เหรอวะอ๋อไม่มีนี่หว่า อ่ะหกสิบไปหกสิบไป เอาเจ๊นี่แหละ โอ้โหหกสิบมาไหมไม่มาว่ะคนดูเชี่ยรวมๆแล้วตู้นี้นี่รวมเท่าไหร่วะ ร้อยกว่าโลอ่ะ ตอนแรกมีร้อยสามสิบอ่ะโอ้โหหกสิบ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บมาก อ่ะเจ็ดสิบ โอ้เจ๊ เจ๊แปดสิบเลยเหรอ เจ๊ก็เอาผมสุดเกิน โอ้โหเนี่ยถึงเอ้ยได้เลยคนลูก้าโอเคดีอยู่ตอนแรกผมมีร้อยสามสิบเก้าโลใช่ไหมเอามาร้อยสามสิบเก้าตอนนี้ก็หมดไปแล้วร้อยโลอ่ะกดไปแล้วร้อยโลอันเนี้ยก็ได้แล้วล่ะ เอาประกันป่ะ อ๋อเจ็บแบบคนดู อ่ะผมก็ยังมีลุ้นมาสองตัวหรือเปล่า โอ้ ลึกลึกมาก โอ้โห เจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกโอ้โห เจ็ดเจ็ดโอเคเจ็ดเจ็ดโอ้โหเลขไม่สวยเลยตอนนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบโอ้โหแปดสิบโลโอ้โห โอ้โหแปดสิบโลได้เจมาตัวนึง โอเคโอเคได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ โอ้โหโอเคแคปไปก่อน แล้วก็ปิดไว้ โอ้โหผมเหลืออีกยี่สิบเก้าโลประมาณยี่สิบเก้าโล เปิด light cone ดีวะอ่าเดี๋ยวผมกด light cone ไปแล้วยี่สิบเก้าโล โอ้โหเจ๊เจ๊ไม่เอาผมสุดป่ะอ่ะ light cone สิบโลเนี่ยสิบโลออกเลย โอ้โห มันคงฝันไปใช่ไหม โอ้ที่แซมโปโชว์ปากที่ไหนก็ เอ้ยย้ายที่ก่อนดีกว่าไอ้คิดดวงไม่ดีเลยวะที่อื่นย้ายแต่ ตรงนี้ตรงนี้แหละ อ่ะ กดอีกรอบนึง ยี่สิบโลโอ้โหเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะคนดูเฮ้ยเชี่ยมาว่ะไอ้เชี่ยอย่างน้อยกูไม่เกลือเลยกดอ๋อไม่หลุด rate เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะจะหลุด rate เลยขอร้องอ่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ เฮ้ยขอได้ไหม ยี่สิบโลอ่ะ โอ้ยโอเคนะ ปัญญานะจ๊ะ โอ้ โอ้โหเหี้ยโอ้ยคน ปัญญานะ ปัญญานะ ปัญญาเอเจสวยโอเค light cone ยี่สิบโล ถือว่าเราดวงดีอยู่พอตอนนั้นผมเปิด light cone ไฟไฟไปเจ็ดสิบอ่ะโอ้โหโอเคดวงดีอยู่เฮ้ยสองใบไหม โอ้โหอันเดียวโอเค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 คนดูได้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  ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมพับจอแป๊บนึงนะ อ่าโอเคได้อยู่คนดูคนดูได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมนี่ก่อน อืม เจเจดกับโอเค โอ้ เราก็ โอ้เราก็ถือว่าถามว่าดวงดีไหมเหรอผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่นะจากร้อยสามสิบเก้าผมหมดกับตู้เจเจไปประมาณร้อยสามสิบโล โอ้โหถือว่าถือว่าเยอะไหมเยอะเยอะมากเพราะว่าผมหลุด rate ไปรอบนึงแล้วก็อย่างน้อย light cone อ่ะผมก็ยังโอเคอยู่มันได้ยี่สิบโลมันได้โอเคโอ้โหนึกว่าจะแบบลึกจัดอ่ะ ประมาณยี่สิบสามโลเนี่ยมันได้โอ้โหลึกลึกโอเคอยู่เจเจพร้อมประจำตัวโอเคโอเคคุ้มคุ้มผมถือว่าคุ้มอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็ไปเก็บใหม่รอน้องอ่า ยุ่นหลินมาโอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับคลิปเปิดกาชาก็ถ้าตัวใหม่เข้ามาแล้วตัวที่ผมจะเปิดผมก็จะมีคลิปกาชาลงให้มาไอ้ลงตลอดนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า